สวัสดีค่ะ พบกับเจาะกราฟจับจุดเทรดประจำวันที่ 10 พฤศจิกายนนะคะ เมื่อวานตลาดก็มาแรงในช่วงท้ายนะคะ ถึงแม้ว่าระหว่างวันเนี่ยจะซวนเซไปบ้างนะคะ ตอนจบเนี่ยพลิกกลับขึ้นมาด้วยสวยทีเดียวนะคะ กราฟ 60 นาทีมีสัญญาณซื้อจากทั้ง Modified Stochastic แล้วก็จาก MACD นะคะ ก็ถือว่ามีแรงส่งหรือว่าแรงเหวี่ยงที่ดีนะคะ วันนี้ก็ปรับแนวต้านขึ้นมาที่ 1,515 ถึง 1,520 จุดนะคะ ก็คือขยับไฮก่อนหน้าออกไปอีกนะคะ แล้วก็แนวรับเนี่ยจะเป็นแนวรับหลักๆอยู่ที่ 1,500 นะคะ แล้วก็ถ้ายืนไม่ได้ก็ถอยมาที่ 1490 ค่ะ Stock View นะคะ ตัวแรกจะเป็นตัว BANPU นะคะ BANPU แท่งเทียนเป็น bullish นะคะ กลับขึ้นมาด้วยวอลุ่มหนาแน่น แล้วก็มีสัญญาณจากเครื่องมือทั้งระยะสั้นและกลางนะคะ ก็คาดว่าจะได้เวลาเดินหน้าต่อหลังจากพักตัวไปในสัปดาห์ก่อนนะคะ แนวรับก็จะอยู่ที่ 20 บาท ต้าน 21 กับ 21 บาท 70 คัทลอสที่ 19.7 ค่ะ การบินไทยก็เป็นอีกตัวที่น่าสนใจนะคะ เพราะว่าถึงแม้จะพักตัวไปหลายวันแต่ EMA 25 ก็ยังทำหน้าที่แนวรับได้เป็นอย่างดีจนกระทั่งเมื่อวานนี้นะคะ เริ่มดีดตัวขึ้นมาพร้อมกันฟื้นตัวของ MACD นะคะทำให้คาดว่าจะเดินหน้าทดสอบแนวต้านเดิมนะคะที่ 29 บาทกับ 30 สลึงได้นะคะ รับที่ 26 สลึง คัทลอสที่ 25 บาท 50 ค่ะ ตัวสุดท้ายนะคะจะเป็นตัว UTP ตัวนี้ก็มีแนวรับเป็น EMA 25 เช่นเดียวกันนะคะ โดยถึงแม้ว่าเมื่อวานจะเปิดต่ำนะคะ แต่ว่ายังยืนอยู่ตรงจุดแนวรับนี้ได้ แล้วก็มีแรงซื้อเข้ามาเป็นระยะระยะจนสุดท้ายเนี่ยแท่งเทียนกลับมาเป็นแท่งเขียวๆ bullish ได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ คาดว่าจะเดินหน้าทดสอบแนวต้านเดิมที่ 6.15 บาทกับ 6.30 บาทได้ตามลำดับค่ะ แล้วก็รับที่ 5.7 cut loss รับที่ 5.8 cut loss ที่ 5.70 บาทค่ะสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ